เวลาพูดถึงนักโทษการเมือง คงจะโต้วาทีกันได้ว่าความหมายคืออะไร นะครับ แต่ว่าถ้ามองทั่วๆไปแล้วเนี่ยกลุ่มที่เราพูดถึงเนี่ยใช้สิทธิเสรีภาพ เช่นแสดงออกหรือรวมกลุ่ม โดยสันติยกเว้นยกโทษให้เขาเหอะอย่างกว้างขวางก็คือเรื่องนิรโทษกรรม เราขอ ความยุติธรรม เราขอ ความเที่ยงธรรม เราขอความเป็นธรรม และเราขอคุณธรรมครับ เวลาพูดถึงนักโทษการเมือง คงจะโต้วาทีกันได้ว่าความหมายคืออะไร นะครับ แต่ว่าถ้ามองทั่วๆไปแล้วเนี่ยกลุ่มที่เราพูดถึงเนี่ย ซึ่งก็น่าเป็นห่วงสำหรับประเทศที่อ้างว่าเป็นประชาธิปไตยเนี่ยก็คือว่ากลุ่มที่ ใช้สิทธิเสรีภาพ เช่นแสดงออกหรือรวมกลุ่ม โดยสันติ ไม่ได้ใช้ความรุนแรง แต่อาจจะไปสะกิด บางส่วนของสังคม และอันนี้ต้องแยกจากกลุ่มที่อาจจะใช้ความรุนแรง หรือมีผลประโยชน์ทางการเมืองที่รุนแรง ซึ่งในเวทีโลกอาจจะเรียกว่ากลุ่มที่ก่อการร้ายไม่เหมือนกัน และวันนี้ที่เราพูดถึงก็คือกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ใช้สิทธิเสรีภาพโดยสันติ ซึ่งน่าจะเปิดพื้นที่ให้เขามากยิ่งขึ้นนะครับ แต่บังเอิญ ก็ถูก ตั้งกรอบที่ไปกระทบเขานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราพูดกันด้วยเหตุผลด้วยดีนะครับ แล้วก็อาจจะมีสัก 5 อย่างที่ฝากไว้วันนี้ ข้อ 1 การแทรกซึมแบบบวก หลักเกณฑ์ของสากลเข้าไทย เราเป็นภาคีของสนธิสัญญาระหว่างประเทศอยู่แล้วทำนิติกรรมแล้ว เป็นภาคีของอนุสัญญาที่เรียกว่า กติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิทางพลเมืองและการเมือง นะครับ เป็นภาคีของอนุสัญญาที่เรียกว่าอนุสัญญา สิทธิเศรษฐกิจสังคมและธรรม และกรรมการตรวจสอบของสหประชาชาติเยอะแยะรวมทั้งกรรมการตรวจสอบภายใต้2สนธิสัญญานี้ ได้แนะนำแล้วว่าขอเชิญให้ประเทศไทยรีวิวประเมินใหม่การใช้กฎหมายบางส่วนที่กระทบสิทธิเสรีภาพรวมทั้ง 112 และ 116 การกระทบ รัฐบาลในการพูดคุยของบางฝ่ายที่อาจจะไม่เห็นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็ฝากไว้หน่อยนะครับ ว่าเขาแนะนำเราแล้ว แล้วระบบตรวจสอบอื่นๆ เช่นผู้รายงานพิเศษของสหประชาชาติ หรือระบบ UPR Universal Periodic Review ผ่านคณะมนตรีชุมชนที่เป็นรัฐต่อรัฐที่ตรวจสอบกัน เขาก็แนะนำอะไรมาเยอะแยะแล้ว ขอให้เรา เอื้อมากขึ้นนะครับ และไม่ดำเนินการโดยใช้อะไรที่ไป ปิดกรอบของการแสดงออก และการรวมกลุ่มนะครับ แล้วก็ถ้าจะปิดกรอบก็ต้องสมดุลตามหลักสากล ต้องมีข้ออ้างที่ฟังขึ้น ถ้าจะอ้างความมั่นคงแห่งรัฐ ก็จะต้องพิสูจน์ว่าจำเป็นจริงๆ แล้ว สากลผมขอเสริมในภาษาไทยนะฮะ ก็มีเทส3อย่างก็คือว่าต้องพิสูจน์ว่าไม่อำเภอใจ เป็นไปตามกฎหมายที่ยอมรับได้ตามหลักสากลหลัก legality นะฮะอันที่2เนี่ยถ้าจะจำกัดสิทธิ์ก็ต้องพิสูจน์ว่าจำเป็นจริงๆตามภัยจริงนะฮะและสมส่วนและอันที่3ก็คือต้องพิสูจน์ว่าวัตถุประสงค์เนี่ยชอบธรรมเช่น เพื่อประโยชน์ของสังคมประชาธิปไตยซึ่งตอนนี้เนี่ยประเทศไทยไม่ค่อยผ่านนักเกณฑ์ทั้งหลายทั้งสิทธิ์และถ้าจะอ้างข้ออ้างในการจำกัดสิทธิ์ตอนนี้ก็ ยังมีปัญหาในหลักสากลตามที่แจ้งไว้นะครับถ้ามองถึงมาตรฐานสากล ที่พูดถึงของสิทธิมนุษยชนนะครับข้อ2คือการขอให้รัฐ ยับยั้งตนเองให้มากยิ่งขึ้นและกรองตนเองให้มากยิ่งขึ้นอันนี้ก็หมายความว่าในหลายกรณีที่พูดถึงซึ่งเราพูดถึงสันตินะฮะขอให้รัฐไม่ดำเนินคดีแม้แต่ก่อนพูดเรื่องปฏิรูปเลย ยับยั้งตนเองบ้างโดยเฉพาะถ้ามาจากการเลือกตั้งซึ่งเป็นประเด็นปัจจุบันนะครับ ถ้าดำเนินคดีไปแล้วจากของเก่าก็พยายาม drop ไม่ดำเนินต่อ นะครับให้ประกันตัว หรือลด commute ลดโทษหรือหาวิธีอื่นคือยับยั้งตนเองอำนาจ ในคานของอำนาจระหว่างตัวเองและสังคมในฐานะที่อ้างว่าเป็นรัฐบาลที่ประชาธิปไตยนะครับ อันที่3คือถ้าจะใช้กฎหมายจริงๆเนี่ยถึงเวลาแล้วที่ต้องพูดว่าน่าจะเป็นวิธีทางแพ่งไม่ใช่อาญา หมิ่นประมาทไม่ว่าจะหมิ่นหรือแตะต้องใครก็ตามในสากลนะครับในเวทีสากลกฎหมายของประเทศจะชี้ว่าน่าจะเป็นเรื่อง civil ไม่ใช่ criminal นะครับเป็นเรื่องแพ่งไม่ใช่อาญาเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คงจะเชิญชวนให้ทั้งแก้กฎหมายและยับยั้งตนเองด้วยในการใช้กฎหมายอาญาเยอะแยะที่เกี่ยวข้องนะครับเช่นพรกฉุกเฉินพรบคอมพิวเตอร์พรบไซเบอร์ มาตรา112 116และอื่นๆที่กระทบสิทธิเสรีภาพของประชาชนในสายตาของโลกนะครับโดยเราเคารพ สถาบันนะครับอันที่4เนี่ยก็คือการเปิดพื้นที่ของประชาสังคมให้มากยิ่งขึ้นซึ่งอันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่อันนี้ก็รัฐบาลมาจากการเลือกตั้งแล้วก็ขอให้พิสูจน์หลักฐานด้วยนะครับในการเปิดพื้นที่เปิดให้ NGO มีปากมีเสียงมากยิ่งขึ้นแล้วก็กลุ่มที่เราพูดถึงวันนี้ที่ถูกกักถูกอะไรก็ หาวิธีอื่นโดยสันติที่สมดุลกับสากลนะครับซึ่งวิธีที่เหมาะสมก็คงจะเป็นประเด็นที่ 5 ที่ผมฝากไว้ก็ที่เรียกว่า exoneration หรือก็คือ ยกเว้นยกโทษให้เขาเหอะอย่างกว้างขวางก็คือเรื่องนิรโทษกรรมนะครับซึ่งนิรโทษกรรมในหลักสากลเนี่ยน่าจะต้องมาจากสภา และจริงๆแล้วเนี่ยในสายตาของโลกหลายๆคนที่ถูกกักตัวในปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ได้ทำผิดอะไรหรอก เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาขอนิรโทษ ก็เป็นคำถามเหมือนกันแต่ก็พยายอมพูดว่าขอนิรโทษแต่ที่แปลกมากเนี่ยในบางสังคมเนี่ยก็คือว่าฝ่ายที่ใช้อำนาจแบบ รุนแรง รัฐประหารนิรโทษตนเองได้และแทรกเข้าไปอยู่ในรัฐธรรมนูญด้วย ยกเว้นตนเองแต่ฝ่ายที่สันติที่เรียกร้องสิทธิเสรีภาพตามหลักสากลและตามภูมิปัญญาที่ดีของรัฐถูกกักถูกจำคุก และต้องมาพิจารณาว่าจะนิรโทษได้หรือไม่ในปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากไว้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ 4-5 อย่างว่าสิ่งที่เราแสวงหานะครับในสายสัมพันธ์ที่ดีของเสรีภาพหรือ Ties for Thais นี่ก็คือว่าเราขอความยุติธรรม เราขอความเที่ยงธรรม เราขอความเป็นธรรม และเราขอคุณธรรมครับ